สวัสดีครับ วันหยุดครับผม ตึกแหเหมือนเดิม คุณซ้ายคุณม่วงกระโดด
อ่า
ตึกแหบ่มาดิพี่
ม่วง ตึกแฮ
จัดไป
เมื่อนแม่มเนาะ
เออ โอ้ดูคักวัน บ่หยังกับ FC เนี่ยบ่
โอ้สวัสดี FC นี่หยุดแต่ว่า งานก็บ่แล้วดอก
อืม <laughs>
สร้างเฮ็ด
ว่าแขกรับเชิญ เล่นให้เล่นหน้า
เพราะว่าจับซะแล้วเนาะสุม
อืม
ปาดบ่ละทั้ง
หมานอยู่ครับมื้อนี้
คักแล้ว
อืม มีแต่ตัวใหญ่ๆติ อันนี้อิหยังวะนี่
รสดี
ครับ เรา มันครับพี่น้องมา กินข้าวปลาเฮ็ด แผนกเฮ็ดปลา
ให้เบิดบ่
คอใหญ่
อันงามนี่มันสิใครวะ วาดจังซี่มันได้ ปากนี่ทางถือหุ้มมึงเนี่ย ทางเนี่ย มา
มันถือแหผู้ใดบุ โอ้ตัวใหญ่เด้ พ่อน่ะตัวใหญ่เลยล่ะ โลนึงเด้ โอ้ยอีหลีอ่ะ โอ้โดดปับป้ามป้ามเลยมึงอะหัน
แค่นขึ้นไป
โอ้ย หันหน้าหนี
ตีแห้งตีนี่
โอ้มันเรียนแบบแห้งอ่ะ ตัวเดียวนี่ละ
ที่เดียวนี่
ตัวใหญ่เอารุ่นบอกเกือบโลละ ได้หรอวะ ติดตามไป แหว่า368เอาลูกพี่เอาแบบชัวร์ๆนะรอบนี้
เนี่ยเบิ่ง
ตึกแฮครับมื้อนี้ปลาสา เล่นน้ำมันฮ้อนวันหยุดครับ หยุดยาวอาทิตย์นี้ ว่างตรงกันก็เลยว่ากันมาหาเล่นน้ำครับเข้าป่ากินข้าวหน้า เอาเลย เอาละครับ อันนี้เซียนแห เซียนแหกับเซียนป่าสาเซียนป่าห่วยบ่สู่กันเฮอะหลาย สากับเฮอะหลายกันต้นห้าง ครับกำลังหาที เอาละบ่ นะครับมาลุ้นกันวันนี้
ไว้ดีต้น
โอ้
อ๋อประคอปล่อยมันเข้าเลยไปไก่สาเลยดิ นั่นนั่น
<laughs> นั่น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 
เอาบ่โอ้โห
โอ้หมานหมาน
ใกล้มาก ได้พระเอกแล้วพระเอกมาก
ว้าว
ทางมาให้ใกล้แล้วเนาะ พระเอกของงาน
พอดีงามเลยครับ
ได้ 6 7 2.7 ขีด
ประมาณ7 ขีด
สุดยอด
พอดีงาม อยากเขาจะนำอยู่ ไง คู่กันนี่
ปลาคู่กันใช่เกือบโลพ่อกับ8
สงสัยเกือบโลเลย โลอยู่ดิ ปลาตัวใหญ่ก็ต้องเห็นมันกำยากเลย
โอ้ ผู้ใดว่านี่เนาะ
โอ้ยโอ้ยพ่อใหญ่นี่ ตำป่ากินข้าวป่า มีตำข้าวปุ้นแล้วตำบักหุ่งพูนพูนฝานใส่หมอท่อง พูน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  แซ่บ แซ่บจ้า เขาพักกันแย่งดีมากินกับตำบักหุ่ง
โอ้ก็สุดยอดเลย
โอ้เพิ่งหูนี่คนอีสานข่อยกับคนอีสานเพิ่งหู เขาพักกันแย่งที
สั่นอยู่น้ำย่างพระเจ้าลงแก่พระเจ้าสิ ตำบักกุ้งไปหน้าหน้า นั่นนั่นน่ะ ข้าวปักกระแย่งเนี่ย
กินใส่กับพักกันแย่งเหรอตี
น้ำ เที่ย เป็นผักกินกับตำบักกุ้ง
ตำบักหุ่งกินกับผักกันแย่ง
เผ็ดกับเผ็ดใจกันบันไดกัน
เอาซิม ซิมมัน
อื
ทำไม
ตำปลาครับหลังจากมันตะตึกแห
อื่น อื่นก็ซื้อแบตไปน้ำเอาสายไฟไปทำ
ตำปลากับ อันไทยบ้านนี่ว่าแก้มใส่ผักกะแยง
เฮ็ดงาน พยาบาลแล้ว ทำบักฮุงเพื่ออะไรเฮ็ด
ผักกะแยง บ่ฮู้ว่าเข้ากันว่าแบบสิซีเบิ่ง
3 แมตช์เลยกี่เตรียม3 แมตช์เลยสู้กินข้าวที่น้ำกันเนาะ
มาเด้อเด้อ
ช่วยกัน
เพิ่นว่ากินใส่กับผักกะแยงเข้ากันครับตำปลา นึกว่าเขาใส่ต้มปลา อย่าหาเฮ็ด ย่างปลา กินข้าวปลา
น้ำปลาแดก
ตำบักม่วง ม่วงรสดี
จะอ่านคุกอีหยัง
น้ำ
ว่ามันสิเฮ็ดอัน
ทางนี้กำลังตำบักหุ่ง
บ่แม่นเจมบอกไม่ได้ทางที่
เฮ็ดอิหยัง
คักๆมากับหมู่
เฮ็ดสาก
แดกดาบสักวัน
โอ้ นิดเดียวนึง โอ้โห
ตำเยอะๆเลย
ปาด
ตำเผื่อมันจังบ่ได้ตำอีก
เป็นตาเผ็ดแท้
ขอโทษสิครับ
โอ้บังไว้พร้อม
โอ้โลนเบิดละเด้อ
อิหยังโลนคือสิเห็นเดี๋ยว
ก็จะได้มาปาด
โอ้ย
ถ้าเก้าอี้หักพวกลงเดี๋ยวมันแตกแล้วนั่นไปกินบ่ <laughs> เอาตั้งขึ้นซะ
เอา
ตำซ้ำนี่แอลที่ซ้ำไหน
ว่ารีวิวเจ้าของพร้อม
คือตลอด ตำบักหุ่งกับซ้ำนี่แหละแอลที่ซ้ำไหน
อืม
แอลบ่
อืม เอาละเก้าอี้สิแตก เก้าอี้เก่า ปลานิลย่างปลานิลย่างเกลือ โอ้สุกสุก สุกแล้ว นี่อันนี้ตำบักหุ่ง
มีเลยครับ มี
โอ้ยเหยาะเหยาะบักหุ่งบ่นี่
ยั่ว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  ตำราวตำราวตำราว
อืม คือตำ
สิ
เออ
นิดหนึ่ง แต่ว่าผมเข้มเข้มครับใช่ไหม ขึ้นมา ผสมขึ้นเลย สายสม
นาว
ก็พอนี่
เอา
แต่มันคือบักนาว
นาวบ่
ฝานเปียงเพื่อ ที่เราจะ ได้ กินกัด ยุบ
ใส่ยุบต่ำ ต้องอะไรส่วน นี่บ่ สุกปลานิลสุก นะครับ ขึ้นจากสระปลานิล อันนี้ปลาธรรมชาติ บ่ได้ปล่อยมาเอง แม่นบ่
โดยครับ
น่ากินดี
เอามาครับ จั่ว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 
เอาได้เลย กินใส่กับผักกะแยงตำบักหุ่ง เพิ่งเคยเห็น
หอมครับ
นะครับ
สุกความบ่มีเลือด
หลังจากไปตึกแห เดี๋ยวก็ช็อต เอาไหมพี่
ห่อห่อ โอ้โห ท่านผู้ชม
พอดีเลย
ตักใส่
แบบหวานๆ
ทอดทอดทอด
ห่อเมี่ยงอีกหรือบ่ อันนี้เป็น
อร่อยนะ
เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อน
สูตรลับของคน
สูตรลับ ห่อเมี่ยงปลาช่อน ครับ
คนอีสานดูดีดีดี
บ่แห้งบ่แล้งเลยครับ
เป็นความสามารถเฉพาะตัวบ่ ห่อเมี่ยงได้เลย
ปึ๊บเป้าพี่ ผักคุณเลิศด้วย
ผักอีเลิศแต่เขาเคยเห็นเขากินกับแจ่วฮ้อนนะครับ คิดผิดนะครับ บ่ได้กินกับแจ่วฮ้อนอย่างเดียว กินกับเมี่ยงกันแซ่บ
ปึ๊บ นะ
แต่ว่าแจ่วนี่สิเป็นแจ่วตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเผ็ดๆ
แจ่ว อันนี้เป็นแจ่ว เอา ม้วนใส่บาด เป็นไง รีวิวแหน่ รสชาติ ก้าง <laughs> มาแล้ววะ ต้องเป็นแนวนี้ เอ้ย เอา เอา
มันมีก้าง
มันมีก้าง เป็นหยัง
ยำ
หื่นขึ้นดัง
ครับมื้อนี้โชคหมานสู่คนครับ สุขสันต์วันปีใหม่ไทย สงกรานต์ครับ
นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ อีกคลิปต่อไป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์บ่